ห้า เทคนิคก้าวข้ามความกลัวแบบฉบับคนขี้ขลาดครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่งพอดแคสต์สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณนะครับ อยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของเพจแปดบรรทัดครึ่งนะฮะนี่เป็น อี พี ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง แล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันนะฮะ วันนี้นะครับผมจะเอา topic หนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับ จากเนื้อหาใน talk ของ TEDx Bangkok สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งผ่านไปนะครับทีมงานแปดบรรทัดครึ่งก็ได้ไป ร่วมงานด้วยนะครับ แล้วก็พบว่า Talk TEDx Bangkok เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็แตกต่างจาก Talk อื่นมากมายที่เต็มไปหมดในเมืองไทยด้วยนะฮะ แล้วหลายๆท่านเนี่ยอาจจะพอทราบนะรู้จัก TED อยู่แล้วเนาะ ผมว่า TED มีช่วงหนึ่งที่ดังมากนะครับ แล้วมีช่วงหนึ่งมันก็หายหายไป แต่จริงๆมันไม่ได้หายนะครับ ใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะ อันนี้ใช้คำนี้เลยนะ พัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่ร่างกายนะ แต่ว่าจิตใจด้วยนะครับ แล้วก็ที่มันเป็นแบบ bite size นะครับ เอ่อคุณเข้าไปดูเว็บไซต์ TED Talk เนี่ยโอ้มีให้ดูไม่หมดนะครับ ก็เป็นแล้วเราเป็นคอนเทนต์คุณภาพด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคอนเทนต์คุณภาพอยู่ไหน แล้วก็อยากจะเข้าไปพัฒนาตัวเองแบบได้แน่ๆนะครับ ไม่ไม่ต้องไปเสียเวลากับอะไรที่มันเป็น noise เนี่ย ดูใน TEDx Bangkok ก็ได้ หรือว่าดูที่ TED Talk ของ Global ก็ได้นะครับ วันนี้เนี่ยหัวข้อหนึ่งซึ่งเขามีการพูดถึงน่าสนใจคือว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นคน คุณรู้แหละคุณบอกตัวเองว่าคุณเป็นคนขี้ขลาดอ่ะคุณเป็นคนขี้กลัว แต่เวลาเจออะไรที่มันยากๆเงี้ยคุณทำไหนได้บ้างนะ เพราะว่าเวลาเราแบบถ้าเราเป็นคนที่เราเราบอกตัวเองว่าเราเป็นคนแบบมีความกล้าชอบชอบความเสี่ยงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ยากเนาะมันก็ก็ลุยกันไปใช่ไหมครับแต่ในชีวิตจริงอ่ะมันไม่ได้ว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นนะหลายๆคนมีความกลัวแล้วกลัวแล้วทำยังไงครับทำไงให้เรามั่นใจขึ้นมาได้แล้วก็ลุยต่อนะครับอ่าวิธีก้าวข้ามความกลัวฉบับคนขี้ขลาดนะครับของคุณยศนันท์วุฒิกรสมบัติกุลนะครับศิลปินนักเล่าเรื่องภาพชื่อดังนะฮะเขาบอกมีอยู่ห้าอย่างด้วยกันถ้าคุณเป็นคนขี้ขลาดนะแล้วคุณเจออะไรที่มันยากๆแล้วคุณต้องสู้เนี่ยข้อหนึ่งนะครับให้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะ <laughs> อันนี้นี่ผมว่าจริงมากๆเลยนะครับก็คือว่าคุณเป็นคนขี้กลัวคุณไม่รู้จะไปหากำลังใจจากไหนนะครับแล้วก็คุณไม่กล้าบอกใครด้วยคุณคุยแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นนะการที่คุณความกลัวเนี่ยมันมาจากใจเนาะแน่นอนว่าเราต้องเยียวยาจิตใจเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับไปหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบางทีเราอาจจะนึกถึงเอ่อเป็นอาจจะเป็นพระหรือว่าเป็นอะไรที่เรานับถือใช่ไหมฮะแต่ผมว่าลึกๆอ่ะมุมนึงอันนี้ผมแชร์เพิ่มเติมก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับเชื่อไหมฮะว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยเวลาเราบอกว่าเรากลัวหรือไม่กล้าทำอะไรเนี่ยคนที่ให้กำลังใจเราได้ดีที่สุดและก็รู้จักเราดีที่สุดนะครับมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่นะครับก็จะบอกน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะว่าเวลาเจออะไรยากๆเนี่ยที่เรารู้สึกว่าโอ้ทำไปแล้วมันจะเป็นยังไงคนจะเข้าใจเราไหมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้าครอบครัวคุณได้รับความรักจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอันนั้นเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าคุณจะเป็นคนขี้ขลาดเนี่ยคุณพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นคนที่ดูแลคุณได้นะครับอันที่สองฮะอันที่สองนี่ชัดเจนเนาะคือคุณต้องคุณต้องยอมรับความกลัวนั้นนะหนีไม่ได้คุณก็ต้องสู้อ่ะคุณต้องยอมรับมันว่าคุณกลัวครับอย่าไปปฏิเสธความกลัวนะครับทุกๆคนเนี่ยกลัวอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ แม้ว่าคนที่เขามองว่าเขากล้าหาญเนี่ยจริงๆก็คือเขาก็ทำทั้งที่เขายังกลัว อันนี้เราอาจจะเคยได้ยิน quote อันนึงซึ่งผมชอบมากนะว่าคนที่กล้าหาญเนี่ยไม่ใช่คนที่ไม่กลัวนะครับคนที่กล้าหาญที่เราเห็นเนี่ยคือคนที่ทำทั้งทั้งที่กลัว คนคนนั้นแหละฮะที่กล้าหาญคนที่กล้าหาญเนี่ยจะมีใจตุ้มๆต่อมๆอยู่เสมอนะครับแต่ว่าทุกๆครั้งที่เขาเจอเหตุการณ์เนี่ยเขาจะลงมือทำเสมอนะครับแล้วเขาก็ผ่านมาได้ และเชื่อไหมครับว่ามนุษย์เราเป็นอย่างนี้ เมื่อผ่านมาได้ครั้งหนึ่งอ่ะครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันจะดีขึ้นฮะมันจะดีขึ้นจริงๆมันจะไม่เท่าเดิมด้วยนะมันจะดีขึ้นทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นครั้งแรกอาจจะยากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นต้องยอมรับความกลัวอย่างเปิดเผย แล้วก็ต้องทำมัน อันที่สามที่ช่วยได้นะครับสำหรับจะทำให้เรากลัวน้อยลงก็คือการเตรียมตัวครับเราจดความกลัวความคิดแผนชีวิตทางแก้ปัญหาไว้ในกระดาษว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่เรากลัวมันคืออะไรนะครับจดลงมาในกระดาษนะครับหลาย ๆ ครั้งเราจะพบว่าเฮ้ยจริง ๆ มันในเชิง logic แล้วอ่ะมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนี่นะ worst case เป็นยังไงเฮ้ย worst case มันก็ไม่ได้แย่นี่นะนะ worst case ฉันก็ไปหางานที่อื่นหรือถ้าฉันทำอะไรเสี่ยงๆมา worst case ฉันก็หางานที่อื่นได้นี่นะ worst case มันเป็นยังไง ถ้า worst case มันรับได้เนี่ยที่เหลือเนี่ยต้องถามว่าคุณกลัวอะไร หลาย ๆ ครั้งเนี่ยถ้า worst case เรารับได้ที่เหลืออาจจะกลัวกลัว fail ในความรู้สึกตัวเองนะครับกลัวสายตาคนอื่นมองเข้ามา แต่สิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้มีความจริงอยู่ก็ได้นะเราแค่กลัวไปเอง ก็เตรียมตัวครับวางแผนดู อันที่สี่ครับเมื่อคุณเป็นคนขี้กลัวนะครับสิ่งที่คุณสามารถทำได้เวลาเจอปัญหานะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยก็คือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นฮะเวลาคุณเจอปัญหาเนี่ยคุณไม่ได้ต้องแก้อยู่คนเดียวเพียงลำพังนะครับคุณขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือจากคนอื่น คุณอ่อนแอได้ คุณกลัวอยู่ข้างใน คุณโชว์สิ่งเหล่านั้นให้กับคนรอบข้างที่คุณไว้ใจได้นะครับขอคำแนะนำเขาได้ ผมเนี่ยเป็นบ่อยนะฮะเออเวลาเราแบบอยู่ตำแหน่งเนี้ยคนก็มองว่าเราแข็งแรงมากเนาะแต่จริง ๆ แล้วเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับ เราเป็นมนุษย์เรามีวันที่ดี เรามีวันที่ไม่ดี เรามีวันที่เรามีความสุข มีวันที่เรามีความทุกข์เอ่อเราสามารถพูดคุย แล้วก็ขอคำช่วยเหลือ ขอคำแนะนำจากคนรอบข้างได้ครับ มันไม่ได้หมายหลาย ๆ ครั้งในการขอคำแนะนำเนี่ยในหนังสือเรื่อง leadership หลาย ๆ เล่มเนี่ยเขาบอกว่าการขอคำแนะนำไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอนะฮะ แต่ตรงกันข้ามครับ มันอาจจะกลายว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งครับ คุณเป็นคนที่รู้ว่าคุณอยากจะก้าวไปข้างหน้า คุณมีความกล้าที่จะเดินไปข้างหน้า และคุณมีความกล้าจะขอความช่วยเหลือ การขอความช่วยเหลือเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่คนประสบความสำเร็จแทบจะทุกคนนะครับที่ผมเห็นเนี่ยเขามีความกล้าที่จะขอความช่วยเหลือคนอื่นนะครับรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับสามารถหันไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้เสมอนะครับสิ่งนี้ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับที่คิดไว้ในใจตลอดนะสำหรับคนขี้กลัวนะครับว่าแล้วมันก็จะผ่านไปฮะถ้ามันไม่ทำให้คุณตายเนี่ยคุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเสมอ แต่บทเรียนนั้นเนี่ยคุณจะยังไม่รู้จนกว่าคุณจะผ่านมันไปหลายๆครั้งเราชอบมานั่งคิดกันว่าแล้วทำไปแล้วฉันได้อะไรทำไปแล้วถ้ามันเฟลมันจะเป็นยังไง บทเรียนนั้นเนี่ยจะยังไม่เผยออกมาถ้าคุณยังไม่ทำนะครับแต่ในประสบการณ์ของคนที่อายุขึ้นมาประมาณหนึ่งแบบผมอย่างเงี้ยเกือบจะสี่สิบแล้วเนี่ยก็พบว่าเป็นไงจริงๆนะครับเด็กๆก็ไม่เชื่อเนาะมันไม่มีอะไรทุกอย่างมันจะผ่านไปครับแล้วมันก็จะกลายเป็นบทเรียนอันหนึ่งที่ดีหรือไม่ดีไม่รู้แหละนะครับแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาก้าวข้ามมาได้ก็จะบอกว่าอืม มันก็โอเคนี่นะนะครับแล้วมันก็จะผ่านไปและที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวคือคุณก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวคุณเองเสมอครับในหลายๆแง่มุมนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นคนขี้กลัวนะครับข้อหนึ่งลองพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะฮะข้อสองยอมรับความกลัวอย่างเปิดอกครับข้อสามเตรียมตัวให้เยอะๆนะครับข้อสี่ก้าวความช่วยเหลือจากคนอื่นนะฮะข้อห้าทุกๆอย่างจะผ่านไปครับเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะฮะแพ้ได้เหนื่อยได้นะครับท้อได้อ่อนแอได้ร้องไห้ได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยการลองสู้เต็มที่เนี่ยแม้ว่าจะเป็นการสู้แบบคนขี้ขลาดเนี่ยก็ ถึงแม้แพ้ก็ไม่มีอะไรค้างคาใจครับอันนี้คือคำพูดของคุณยศนันท์นะครับซึ่งผมเห็นด้วยมากๆนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ